สวัสดีครับผมจิ๊นนะครับผมจาก EFF2hand นะครับผมครับวันนี้มาสอนการเซตนะครับผมเซตคืนค่าโรงงานนะครับผมของ Zoom G5n นะครับผมจริงๆก็ ไม่ได้ยากมากนะครับผมแต่ว่าไอ้ ฟังก์ชันเนี้ยการ Reset Factory เนี่ยมันไม่ได้บรรจุไว้ในเมนูของเขานะครับมันจะเป็นลักษณะเป็น shortcut แล้วก็ต้องเปิด Power On นะครับผมก็จะบางทีถ้าจำไม่ได้เนี่ยก็ต้องมาเปิดหาดูในคู่มือนะครับผมหรือไม่ก็ต้อง search ดูใน YouTube นะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมจะ มาบอกกันนะครับ จริงๆไม่ยากนะครับผมมาถึงนะครับผมเรากด ตัวนี้นะครับผม volume ตัวนี้ครับผมมันจะกดลงได้นะครับผมถ้าเราคืนค่าโรงงานแล้วหมายความว่า preset ทั้งหมดที่เราเซฟมามันจะหายนะครับผมต้องระวังนิดนึงนะครับ แล้วก็ ระวังเรื่องไฟนะครับผมอย่าให้ไฟหลุดไปนะครับในระหว่างที่เรา reset นะครับผมหมายความว่าอย่าให้ใครมาเดินเตะปลั๊กไฟนะครับ ต้องระวังนิดนึงนะครับผมเรากดปุ่มนี้ค้างนะครับแล้วก็กด power on ครับเรากดค้างไว้นะครับผมตรงนี้มันจะถามว่าเราต้องการที่จะคืนค่าโรงงานชัวร์ใช่ไหมเราก็ไปที่ yes นะครับผมแล้วก็ตรงนี้มันจะหมุนได้ใช่ไหมครับเราไปที่ yes กด enter ครับผม ครับ ครับเท่านี้ครับผมมันก็ เราก็จะ เรียกว่าคืนค่าโรงงานของ Zoom G5n แล้วนะครับผมจริงๆไม่ยากเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถลองเอาไป ทำตามดูได้นะครับผมครับก็ประมาณนี้ครับผมถ้าอยากให้ทำคลิปเคล็ดลับเกี่ยวกับเรื่อง multi ตัวไหนเนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการ Reset Factory ของ Zoom G5n นะครับไม่ยากใช่ไหมครับผมก็ประมาณนี้เลยครับง่ายๆเลยครับผมครับวันนี้ต้องขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ